สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมตอนนี้อยู่กับร้านนุชไบค์ช็อปครับผมวันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นรถเข้าใหม่จากทางร้านนุชไบค์ช็อปเลยผมมาเรามาดูใกล้ๆอันนี้บอกเลยว่านี่เพิ่งทำเครื่องให้ใหม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เพิ่งทำเครื่องให้ใหม่สดๆเลยนะผมนี่ครับผมนี่สวยงามครับผมเนี่ย
อ่ะลองสตาร์ทหน่อยค่ะ
อุ้ยอุ้ยมีแกมีแกนะเห็นเห็นสเต็ปแว้นแว้นอย่างนี้มีแกนะเห็นนะอันนี้คือแบบไม่แว้นจ๋าเนาะเพิ่งทำเครื่องให้ใหม่ครับ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับผม เออ ทำเครื่องให้ใหม่นะผมนี่พาเพื่อนเดินดูสักเล็กน้อยครับผมนี่ เครื่องให้ใหม่แน่นๆเลยนะผมนี่
ดูเครื่องหน่อยค่ะ
โอ้ดูใต้เบาะ
อ๋อดูใต้เบาะค่ะ พูดผิดค่ะ
นี่ครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ด้วยครับผมนี่ สวยๆเนาะรถสวยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
พร้อมขับเลยนะผมนี่อือหือเป็นไงครับผมนี่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก็คือซื้อไปนี่พร้อมขับเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับผมนี่ สวยๆเนาะผมนะอันนี้ก็แบบมีของแต่งไม่ค่อยมากเนาะของแต่งอาจจะไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะผมคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่
เท่าไหร่นะคะลืม
หนึ่งหมื่นเก้า
ร้อยบาท
เก้าร้อยบาทเท่านั้นไม่ใช่เก้าพันนะหนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะผมนี่พร้อมขับพร้อมแว้นได้เลยเนาะเครื่องทำให้ใหม่แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยครับผมนี่ครับผมนี่ สวยๆนะใคร
เครื่องก็คือทำใหม่เลยนะคะ
เครื่องทำให้ใหม่เลยนะผมเนี่ยสตาร์ททีเดียว ติดนะ
โอเคค่ะ ไปแล้วนะคะสนใจติดต่อที่เพจนุชไบค์ช็อปนะคะ
ไปแล้วครับผม
หรือไม่ก็เพจหลักอยู่ที่เพจพี่ไฟมาแล้วนะคะ
บ๊ายบายครับ